สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมุมแฟน แมนยู ก่อนจะเริ่มอัปเดตข่าววันนี้ หากชื่นชอบ รบกวนฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าว tier สอง รายงานว่า สก็อต แม็คโทมิเนย์ยังคงอยู่ในรายชื่อของนิวคาสเซิลครับ เอ็ดดี้ ฮาวชื่นชมเขาและต้องการตัวเขาตั้งแต่ในเดือนมกราคมที่ผ่านมา แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจใดๆนะครับ มันจะขึ้นอยู่กับแผนของเอริก เทนฮากด้วย ซึ่งผมก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ย สก็อต แม็คโทมิเนย์ก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นนะครับ ถามว่าเขามีดีตรงที่เขาสร้างสรรค์โอกาสได้ มีโอกาสสอดขึ้นมาทำประตูได้ แต่ด้วยตำแหน่งที่ทีมเราอยากให้เขาเล่นเนี่ย มันจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเนาะ นะแทนคาเซมิโร่นะครับ ในตอนช่วง ต้นของฤดูกาลที่ผ่านมา หลังๆเนี่ยมีโอกาสที่ได้เล่นขยับขึ้นมาบ้าง แต่ก็จริงๆเราต้องการมิดฟิลด์ตัวรับจริงๆนะครับ แล้วผมมองว่าแม็คโทมิเนย์ก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้น ซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจของสโมสรอีกทีนะครับ ว่าเขาจะขายแม็คโทมิเนย์หรือเปล่า ร็อบ ดอสันครับ นักข่าว tier สองเนี่ยจาก อี เอส พี เอ็น รายงานว่าแฮร์รี่ แม็คไกวร์เนี่ยจะคุยกับเอริก เทนฮากเพื่อหารือครับเกี่ยวกับอนาคตของเขาหลังจบฤดูกาลนี้ การเซ็นสัญญากับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กไม่ได้สำคัญมากครับในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ เอริก เทนฮากสนใจยูเรียน ทิมเบอร์ครับมานานแล้วนะ แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาต้องเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งอื่นก่อนนั่นเอง แต่สำหรับตัวผมเองนะ ผมอยากได้คิมมินแจครับ ที่สุดเลยบอกเลยในตอนนี้ อย่างที่เคยกล่าวไป อย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนๆเนาะ คือผมมองว่าค่อนข้างตอบโจทย์ครับ กับการเอามาแทนที่ของราฟาเอลวารานครับ ที่เขาเนี่ยไม่ได้สามารถลงได้ทุกเกมแล้วเนาะในตอนนี้ ก็สามารถสลับกันลงได้ โดยที่มาร์ติเนสเนี่ยเป็นตัวยืนหลัก แล้วก็มีแนวโน้มครับที่จะมาเป็นหนึ่งในผู้เล่นครับกำลังสำคัญของทีมเราได้นะสำหรับคิมมินแจเนี่ย ซึ่ง อยากได้นะ อยากได้จริงๆ <laughs> ผมบอกเลย เออ แต่ก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนแฮร์รี่ แม็คไกวร์เนี่ย ถ้าขายได้ผมก็อยากให้ขายนะ ผมมองว่าเขาไม่เหมาะกับทีมเราแล้วในตอนนี้ การเล่นที่ค่อนข้างเชื่องช้าครับ และเขาเนี่ยเสียความมั่นใจกับที่นี่ไปแล้วด้วย ผมมองว่าทางออกที่ดีก็คือการแยกทางครับ มันเป็นอะไรที่ดีที่สุดสำหรับสองฝ่าย ข่าวสุดท้ายครับ ก็สโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยได้ออกแถลงการเรียบร้อยนะ ว่าดิโอโก้ ดาโลเนี่ยได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรเป็นที่เรียบร้อยครับ และสัญญาฉบับใหม่นี้จะยาวไปถึงปี สองพันยี่สิบแปด เลย ซึ่งฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าว tier สองเนี่ยได้ออกมาพูดถึงข่าวนี้ก่อนสโมสรจะประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ เขาได้รายงานโดยเสริมเข้าไปว่าเทนฮากเนี่ยต้องการให้ดาโลเป็นส่วนหนึ่งในแผนของการทำทีมของเขาต่อไปในอนาคตครับผม ทั้งหมดนี้คือข่าวของคลิปนี้ ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ